สวัสดีจ้า กลับมาถึงบ้าน พัสดุมาเต็มเลยพี่น้องจ้า เราจะพาแกะดูเด้อพี่น้องว่าในกล่องนี้มันคืออะไร อะไรเอ่ย เนี่ยหนึ่งอันแล้วนะพี่น้อง อ่ะแล้วดูต่อไป เรามาดูอันนี้ต่อไปว่าอันนี้คืออะไร นี่ไง สองชิ้น สองชิ้นแล้ว ดูชิ้นที่สาม มาดูชิ้นนี้ดู คืออะไร แอนแอนแอนที่แปรงขนแมวนี่เอง นี่ไง ที่แปรงขนแมว น้องจ๋า อุปกรณ์ของแมว ปืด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 อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย มาดูสิ นี่ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็คือบ้านแมวนั่นเอง อันนี้ก็คือบ้านแมว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปประกอบ ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเหมือนรูปภาพในนี้ เนี่ย ถ้าเราประกอบแล้วมันจะเหมือนรูปภาพนี้ สรุปแล้วของที่เราสั่งมาก็ได้ครบเรียบร้อย ประกอบแล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ นี่คือบ้านแมว